เปิดบริษัทมาแล้วหนึ่งปี แต่ยังไม่ได้ขายของยังไม่ได้วางขายเลย มีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ เพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือเราอยากแชร์ประสบการณ์สิ่งนี้มากนะ คือมันเป็นหนึ่งปีเต็มๆแล้วที่เปิดบริษัทมาแล้วยังไม่ได้เริ่มขายของเลย เราอะคิดสิ่งนี้ขึ้นมา เมื่อตอนปลายปีสองสามว่าเราอยากทำขนมหมาเลีย ซึ่งเราเลี้ยงเด็กๆไว้เยอะมาก เนี่ยก็มีเด็กๆ เออเรามีเด็กๆเยอะมากแล้ว เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากทำขนมให้หมาของเรา แต่ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายแบบที่คิดด้วย เราคิดว่าแบบเออการเปิดแบรนด์หนึ่งอ่ะมันง่ายมาก เราก็เลยเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะคือ ไหนจะโรงงานทำแพคเกจจิ้งหรือว่ามันต้องมีอะไรอีกไหม อย่างเช่นเลขกรมปศุสัตว์ เออ ส่วนผสมต่างๆ หรือจะขายอะไรแบบไหนยังไงบ้าง คือมันมีดี